สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆ นะคะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องน้อง Fongtip kengtung อีกแล้ว <laughs> อันนี้น้องฟองจะพาพี่ FC ท่านผู้ชมทุกท่านไปบนพระธาตุนะคะ บรรยากาศตอนเช้าๆ พาไปดูบรรยากาศด้วยเนาะ พาไปดูทะเลหมอกบนพระธาตุ แล้วก็ไปทำบุญนะคะ ทำบุญให้พี่ FC ใจดีจากอุดรนะคะ แล้วก็น้องฟองก็จะไปทำบุญด้วยนะคะ พอดีเขาเสอถนนนะคะ บนพระธาตุเดื่อลอเหนือ เสอถนน น้องฟองก็จะไปถวายทำบุญถวายปุนนะคะ ถวายปุน ถ้าใครมีเจตนาอยากจะร่วมทำบุญด้วยก็ฝากมาที่น้องฟองได้นะคะ น้องฟองจะเอาไปทำบุญให้นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมบรรยากาศที่บนพระธาตุกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ นี่ น้องฟองจะพาไปดูบนพระธาตุนะคะ บรรยากาศตอนเช้า หมอกเยอะมากนะคะ วันนี้ จะสงสัยคงไม่เห็นทางใต้มั้งคะ นี่ก็เดินทางขึ้นมาแล้วนะคะ ขึ้นมา วันนี้เขาจะไปเสอถนนนะคะ หล่อถนน เสอถนน ก็จะไปทำบุญด้วยนะคะ ไปถวายเงิน ถวายซื้อปุนนะคะ ถวายปุน 10 ถง ถงละ 5 เหงจั๊ดนะคะ นี่ก็ขึ้นมาครึ่งทางแล้วนะคะ ดูบรรยากาศตอนเช้านะคะ หมอกเยอะมากๆ อันนี้คนในหมู่บ้านเขาก็จะมาบ้านละหนึ่งคนนะคะ เขาจะมาเสอถนนนะคะ วันก่อนก็มาเสอแล้ว 3 วัน แต่ก็ยังไม่เสร็จนะคะ เหลืออีกเยอะเลยค่ะ ถ้าใครอยากร่วมทำบุญหรือว่าอยากจะ ร่วมสร้างทำบุญถนนนะคะ เสอถนนบนพระธาตุจอมแก้วลงมาที่หมู่บ้านนะคะ แต่ตอนนี้ก็ได้แค่นิดเดียว วันก่อนปุนก็ได้มีเสอไป 300 กว่าแล้วค่ะ 100 กว่า 100 กว่ากระสอบ 100 กว่าสอบปุนนะคะ 100 กว่าถุงนะคะ นี่ก็ขึ้นมาทางนี้แล้ว ถนนทางใหม่ที่เขาทำวันก่อนนะคะ บนพระธาตุแดดออกแล้วแต่ในหมู่บ้านหมอกเยอะมาก โอ้
ขึ้นมาดูทะเลหมอกพอดีอ่ะ
ใช่ขึ้นมาดูทะเลหมอกพอดี ขึ้นมาดูทะเลหมอกบนพระธาตุนะคะบนพระธาตุจอมแก้วโอ้โหบรรยากาศดีมาก ก็ แดดก็ออกแล้วแต่ในหมู่บ้านยังไม่ออก ดูทะเลหมอกกันนะคะโอ้โหสวยมากดู นั่นนะคะ ใช่จะเป็นทะเลหมอกหมดเลยค่ะ
อ๋อตั้งเพียงเหนียวอ่ะ
ก็คือมาจากไหน อีมือทาน
นี่
ตามเงินไรบาทนี่ นี่ บรรยากาศตอนเช้าของ บนพระธาตุจอมแก้วนะคะเราก็มาถึงแล้วดูทะเลหมอกกันค่ะสวยมากๆหมอกเต็มไปหมดเลยค่ะนี่ ไม่เห็นทางหมู่บ้านทางใต้เลย บรรยากาศวิวสวยมากๆนะคะ โอ้โห นี่ เขาจะเสือถนนลงไปนะคะวันก่อนก็ นี่เสือไปได้นิดเดียวเองค่ะแต่ก็หมดไป100กระสอบ กว่าแล้วนะคะปูน แต่วันนี้เขาจะมีผู้ จินตนาศรัทธาเข้ามาร่วมทำบุญช่างถนนนะคะเขาก็มาร่วมทำบุญอีกก็เลยซื้อปูนอะไรมาอีกนะคะแล้วก็จะดอลงไปอีกค่ะมีเงิน นิดๆหน่อยๆก็จะเสือลงไปนะคะ นี่ตอนนี้วันนี้ก็น้องฟองก็ จะมาทำบุญด้วย สร้างถนนบนพระธาตุนะคะจะมาร่วมทำบุญปูน10ถุงนะคะก็จะตกเงินพม่าประมาณ 50,000 จัด 50,000 จัดก็ เงินไทยประมาณ600นะคะอ๋อ พันกว่าค่ะ 1,100 มั้งคะก็จะประมาณนี้ ถ้าใครอยากร่วมทำบุญก็ พากมาทำบุญได้นะคะนี่พระธาตุก็ยังสร้างไม่เสร็จค่ะ ประมาณ ครึ่งกว่าละ ก็อีกนานอยู่นะคะกว่าจะเสร็จนี่ บรรยากาศตอนเช้า
เมื่อถ่ายคนตั้งคนห้วยมาก
<laughs>
ตั้งใหม่ตั้งใหม่อีกอ่ะ
เออ
เฮ้ยกว้างๆอ่ะเนาะ
น้ำไปยาวตัวนี้
น้ำยาวตัวนี้
เนี่ย ตึงบ้าน
วันนี้ไปป้อทั้งแนวนี้ฝกกันใส่เดียว
ฝกไปนี่ยาว
ชมบรรยากาศตอนเช้า ถ้าใครอยากมาร่วมทำบุญที่นี่ก็ได้นะคะ หากมาทำบุญได้ค่ะ บนพระธาตุเดื่อลอเหนือกำลังสร้างถนนอยู่นะคะ พระธาตุก็ยังสร้างไม่เสร็จค่ะ
เดี๋ยวจะพาไปดูถนนนะเนาะ
เดี๋ยวน้องฟองจะพาไปดูถนนนะคะ ที่เขาทำไว้วันก่อน 3 วัน
อันนี้เปิ้นตาน
ฮะ
เปิ้นตานถาดแล้ว เปิ้นตาน
ตาน
ตานถาด
อันอุเขาตานนี่ 50,000 ตานปูน 10 ถง
อ๋อ ใช่ จริง
ใจมันคือ
น้องฟองทิพย์เนาะ เดื่อลอเหนือนี่กะ
อยู่นี่
อยู่นี่ก็เป็นที่นี่ อยู่นั่นก็เป็นที่นั่นน่ะ
ถ้าตีว่าเราจะสิเตี้ย อยู่พูดซ้ำใส่พูดเลย
นั่นน่ะกะ
อยู่นี่แล้วนี่
ตั้ง ตั้ง ตั้งกันแหละ
ตั้งแล้ว ตั้งกันเนาะ
เอวัง โหนตุ สัมปัตติสามิ ดีๆ อาจารย์ ในวันนี้ก็เป็นวันดี ทิฏฐิวิเศษ เดชนี้มายังมี คุณอดิศักดิ์ มาดี อยู่อุดรธานี ได้มาติ๊บมาตานพระธาตุจอมแก้ว เป็นเงินจำนวนอยู่ 40,000 จ๊าด พร้อมกับตังบ่าวเต่าแต่นั้นก็หมายมี ขอเจิญเตวบุตรเตวราชเจ้าตนโตอันฮักษายังพระธาตุจอมแก้วเดื่อลอเหนือตี้นี้ จงได้มาปกปักฮักษายังคุณอดิศักดิ์ มาดี พร้อมกับตังยังครอบครัว ได้อยู่ได้เซาดีอยู่ดีกินหวาน บ่าวเต่าแต่นั้นสมัยยังมีปอกใจมอนเคอ แมวนางฟองทิพย์ บ้านเดื่อลอเหนือ ได้มาติ๊บมาตานปูน 10 ถง เป็นเงินอยู่ 50,000 เปื้อจักหล่อ ตางลองพระธาตุจอมแก้ว ก็ขอเจิญเตวุตเตวราเจ้าตนโตอันฮักษายังพระธาตุจอมแก้วเดื่อลอเหนือตี้นี้ก็ดี เจ้าป้อแสงเมืองก็ดี จึงหื้อได้ไหว้นามาปกปักฮักษายังปวกใจมอนเคอเหมียวนางฟองติ๊บ บ้านเดื่อลอเหนือ หื้อได้อยู่เล่าเซาดี หื้อได้อยู่ดีกิ๋นหวาน แม่นจะอยู่ก็จึงหื้อได้มีโจคได้มีชัย แม่นจักไปธุระก๊าขายหนใดก็จึงหื้อได้มีสู้ได้ลาภ ชนะผาแป๊หมู่มาร มานะข้าศึกศัตรู สัพพะพายุอุปัทวะกังวลอันตรายตังหลายมวล วาสนี้ตึงเตดีดี ข้อเมื่อรับ ข้อเมื่อตื่น ข้อเมื่อจื่น ข้อเมื่อผัน ข้อเมื่อวัน ข้อเมื่อคืน ข้อเมื่อไป ข้อเมื่อมา ข้อเมื่อปาก ข้อเมื่อจ๋า เสดังอั้นก็ดี 30 ข้อไปหน้า 50 ข้อไปหลัง ก็จึงหื้อได้ทอกคายย้ายหนีจากตนโตหัวใจ๋แห่งมูลศรัทธา สัพพะทุกข์ สัพพะโศก สัพพะโรค สัพพะภัย สัพพะเคราะห์อันตรายก็จะอย่าได้มาใกล้มากาย วาสนี้ตึงเตดีดี สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสันตุ มา เต ภวัตวันตราโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทานะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ต้องถึงหมู่หินเนาะ กาไว้ปีนี้ ดีบ่ดีอาจจะบ่ถึง บ่ถึงปีนี้นะ มันตี้ถึง
นี่นะคะ วันก่อนเขามาเสือรอถนนลงไป นี่ ถนนบนพระธาตุนะคะ นี่ บรรยากาศทะเลหมอกก็สวยมากๆ บนนี้นะคะ ถ้ามาตอนเช้าๆ แบบนี้ นี่ เห็นทะเลหมอกหมดเลยค่ะ แต่ตอนกลางวันก็วิวมันก็จะสวยมากๆ นะคะ นี่เขาจะรอลงมา ยังไม่ไปถึงไหนนะคะ นี่ ถ้าใครมีเจตนาศรัทธาอยากทำบุญ อยากร่วมทำบุญด้วยก็ได้นะคะ ฝากมาทางน้องพองทิพย์ น้องพองทิพย์ก็จะมาทำบุญให้นะคะ หรือว่าอยากจะเลี้ยงน้ำส้มน้ำหวาน กาแฟอะไรก็ได้นะคะ ชาวบ้านเขาจะมาทำถนนที่นี่ เขาตอนกลางวัน อยากมีใครมีเจตนาอยากทำบุญ อยากร่วมทำบุญอะไรก็ได้นะคะ นี่บรรยากาศสวยมากๆ โอ้โห วิวสวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็ หล่อมาถึงที่นี่นะคะ 160 กระสอบนะคะ 160 ถุงนะคะ ปูน ถ้าปูนถุงละ 5000 จ๊าดนะคะ ถ้าใครอยากร่วมทำบุญด้วยก็เท่าไหร่ไม่ว่านะคะ หนึ่งถุงสองถุงอะไรก็ไม่ว่านะคะ นี่ วันนี้เขาจะมีผู้เจตนาศรัทธาทำบุญมาเอง ก็เลยจะรอลงไปอีกนะคะ อีก 100 กระสอบ โอ้ มาตังเลย มาตังเลยนะ
100 กระสอบอะ วันนี้ 100 กระสอบ
เออ วันนี้ 100 กระสอบ
เหงกระสอบก็ไม่พอนะฮะ
ใช่ หนึ่งเหงกระสอบก็ไม่พอนะคะ สี่ห้าเหงกระสอบนู่นถึงจะถึงในหมู่บ้านมั้งคะ ดูแล้ว ไป
กลับไปเนี่ย
กลับบ้านก่อนละ คลิปนี้ก็ น้องฟองก็ฝากลากันแค่นี้นะคะ คลิปหน้าก็อย่าฝากติดตามช่องน้อง Fongtip kengtung ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็พาพี่ FC ท่านมาร่วมทำบุญกับน้องฟองด้วยนะคะ คลิปนี้น้องฟองก็ฝากลาพี่ FC ทุกคนแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ